เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขาข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่แปด อีหนิงตื่นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้น หลินไห่หรูก็มาเยี่ยมด้วยท่าทางมีความสุข พูดกับนางว่า เมื่อวานหลังจากหลัวเฉิงจางกลับไป ก็ไปหาสองแม่ลูกนั่น แล้วกล่าวคำตำหนิพวกเขาอย่างรุนแรง กลางคืนยังไปนอนที่ห้องหนังสือ ไม่ได้ค้างแรมที่เรือนของเฉียวอีเหนียง ขณะที่ท่านพ่อเจ้าสั่งสอนพี่หญิงหกของเจ้าด้วยร่างกายที่อ่อนแอ นางจึงร้องไห้จนหมดสติไป อีหนิงได้ฟังเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานจากเสี่ยจือ ทันใดนั้นหลินไห่หรูก็เปลี่ยนเรื่องทันควัน เอ่ยเสียงแผ่วเบา ร่างกายของพี่หญิงหกเจ้าแข็งแรงยิ่งกว่าอะไร ทุกมื้อกินข้าวสองถ้วย กินมากกว่าข้าเสียอีก จะร้องไห้จนเป็นลมไปได้อย่างไร ข้าไม่มีทางเชื่ออีหนิงยิ้มพลางกล่าว หลังจากนางหมดสติ ท่านพ่อก็ไม่ได้กล่าวอันใดแล้ว ใช่หรือไม่เจ้าคะ ท่านพ่อเจ้าเรียกคนมาประคองนางแทบไม่ทัน ปวดใจยิ่งกว่าอันใด หลินไห่หรูปอกองุ่นให้อีหนิงกิน ก่อนจะขยับตัวเข้ามา ยิ้มพลางเอ่ย อีหนิง อย่าหาว่าแม่พูดจาไม่น่าฟัง แต่การป่วยของเจ้าครานี้ ป่วยได้ดีนักแม่เห็นนางจิ้งจอกนั่นเสียท่าก็มีความสุขอย่างยิ่ง อีกสักครู่ท่านพ่อของเจ้าก็จะพาพวกนางมาขอขมาเจ้า เมื่ออีหนิงเห็นท่าทางดีอกดีใจของหลินไห่หรูก็อดยิ้มไม่ได้ หลินไห่หรูแม่เลี้ยงของนางคนนี้ช่างไม่รู้จักเก็บอารมณ์ เป็นคนตรงไปตรงมา ไม่แปลกใจเลย ถ้านางจะถูกเฉียวอีเหนียงกลืนกินจนหมดตัวไม่นานหลัวเฉิงจางก็พาเฉียวอีเหนียงกับหลัวอีเหลียนมาขอขมาอีหนิง สีหน้าหลัวอีเหลียนดูไม่สบาย เปราะบางอย่างยิ่ง สีหน้ายังดูย่ำแย่กว่าอีหนิงที่กำลังป่วยเสียอีก นางร่ำไห้ดุจหยาดพิรุณไม่ขาดสาย พี่สาวเข้าใจผิด ทั้งยังไม่ระวัง ทำให้ท่านพ่อได้ยิน ทำให้เจ้าต้องได้รับความอยุติธรรมแล้ว เจ้าให้อภัยพี่สาวด้วยเถิดหลัวเฉิงจางที่อยู่ด้านข้าง มองบุตรสาวผู้บอบบาง ร้องไห้จนเป็นเช่นนี้ ก็คิดถึงเรื่องเมื่อคืน ที่นางร้องไห้จนหมดสติ เพราะคำตำหนิของตน จึงอดพูดขึ้นไม่ได้ อีหนิง ร่างกายของพี่หญิงหกเจ้าไม่ค่อยดี เมื่อวานยังหมดสติไปอีก ท่าทียอมรับผิดของนางก็ดูจริงใจ เจ้าก็ให้อภัยนางเถิด อย่างไรหลัวอีเหลียนก็เป็นลูกที่หลัวเฉิงจางเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ด้วยมือตนเอง นิสัยอ่อนแอเปราะบางของนาง เขาคุ้นเคยดี แต่ไหนแต่ไรนางเป็นคนอ่อนโยนใจเสาะ ยอมลงให้น้องสาวอยู่เป็นนิจ คงไม่มีเจตนาทำร้ายอีหนิงจริงๆ อีหนิงไม่พูดสิ่งใด กลับเป็นหลินไห่หรูที่กล่าวเสียงเยียบเย็น ประโยคนี้ของท่าน เหลียนเจียเอ๋อป่วยเป็นอันใดหรือ ถึงได้สุขภาพไม่ดี ส่วนอีหนิงเพิ่งจะดีขึ้นจากอาการป่วย อันที่จริงควรเอ็นดูสงสารผู้ใด ท่านพี่ไม่ทราบหรอกหรือ น้อยนักที่แม่เลี้ยงของนางจะออกโรงสักครั้ง อีหนิงลอบคิดในใจ ยังดีที่ตนไม่ใช่เสี่ยวอีหนิง ไม่เช่นนั้นจะรู้สึกคับข้องใจเพียงใด ทั้งที่ตนไม่สบาย แต่เหตุใดหลัวอีเหลียนจึงดูเปราะบางยิ่งกว่า ก็แค่แสร้งแสดงท่าทางอ่อนแอน่าสงสารเท่านั้นเอง อีหนิงข่มอารมณ์อยู่ชั่วครู่ ขอบตาแดงระเรื่อ ก่อนจะรับคำด้วยน้ำเสียงไร้เรี่ยวแรง ท่านแม่อย่าได้กล่าวเช่นนี้เลยเจ้าค่ะ แม้พี่หญิงหกจะเป็นพี่สาว ทว่าแต่ไหนแต่ไรมา ร่างกายนางก็อ่อนแอ ที่สำคัญ ท่านพ่อมักกล่าวเสมอ ว่าข้าเป็นน้องสาว ต้องโอนอ่อนให้พี่สาว นางพูดพลางมองหลัวเฉิงจาง ด้วยแววตาอับจนปัญญา หากข้าให้อภัยพี่สาว ท่านพ่อก็จะไม่กล่าวโทษข้าแล้ว ใช่หรือไม่เจ้าคะ ข้าไม่ได้ทำตามกฎระเบียบของอาจารย์หญิง เป็นข้าเองที่ไม่ดี เดิมข้าอยากคัดลอกหนังสือเล่มนี้ให้จบ เพียงแต่ข้ารู้สึกทรมานยิ่งนัก ถึงได้หมดสติไป คราหน้าจะไม่ทำอีกแล้ว นางมีท่าทางถ่อมตัว ทั้งตื่นตระหนกทั้งน่าสงสาร ทั้งที่ไม่ใช่ความผิดของตน แต่กลับหวาดกลัวว่าผู้อื่นจะกล่าวโทษ หลัวเฉิงจางมองใบหน้าอ่อนแอ ที่มักหยิ่งพยองอยู่เป็นนิจของอีหนิง ดวงหน้าเล็กเท่าฝ่ามือพราวไปด้วยหยาดน้ำตา มีไฝเม็ดเล็กน่ารักที่หางคิ้ว นางมีส่วนคล้ายคลึงกับมารดาหลายส่วน น้ำเสียงที่พูดออกมา ทั้งอับจนและน้อยเนื้อต่ำใจ ทำให้เขาอดไม่ได้ ที่จะคิดถึงว่านางยังเป็นเพียงเด็กที่ยังไม่ประสีประสาคนหนึ่ง กระทั่งมีอายุน้อยกว่าอีเหลียนถึงสองปี เขาเข้มงวดกับนางถึงเพียงนี้ ทั้งยังให้นางซึ่งเป็นน้องสาวโอนอ่อนให้พี่สาว อันที่จริงก็ทำเกินไปจริงๆ หลัวเฉิงจางนั่งลงข้างเตียงบุตรสาว ลูบผมอีหนิง น้ำเสียงนุ่มนวลขึ้นเล็กน้อย เหมยเหมย อย่าร้องไห้ พ่อไม่ได้ตำหนิเจ้า เจ้าป่วยอยู่ พ่อไม่กล่าวโทษเจ้า เฉียวอีเหนียงกับหลัวอีเหลียนที่ยืนอยู่ด้านหลัง ต่างก็สีหน้าแข็งค้าง ฮูหยินผู้เฒ่าหลัวมองอยู่ด้านข้าง ลอบยิ้มกับตนเอง ยิ่งนานวัน อีหนิงก็ยิ่งเฉลียวฉลาด ทว่าเช่นนี้สิถึงจะดี เด็กที่รู้จักร้องไห้ถึงจะมีนมดื่ม หากไม่ร้องไม่งองแง ผู้อื่นจะรู้ได้อย่างไร ว่าเจ้ากำลังชอกช้ำระกำใจ อีหนิงคิดถึงตนเองในปีนั้น ในบรรดาพี่น้อง เรื่องร้องไห้นางถือเป็นที่หนึ่ง ร้องตั้งแต่เรื่องของท่านย่า จนถึงเรื่องงานมั่นหมายของจวนโห ร้องไห้จนได้สินเดิมกว่าแปดสิบตัน บัดนี้หลัวอีเหลียนริอาจจะมาร้องไห้แข่งกับนางอย่างนั้นหรือ หากแข่งจริง นางยังรู้สึกเสียหน้าเลย มือของอีหนิงกำผ้านวม ขย้ำเอาไว้แน่น ท่านแม่ด่วนจากไปเร็ว แม้แต่รูปลักษณ์ของท่าน ข้าก็จำไม่ได้ ข้าเคยคิดว่าเป็นเพราะข้าดื้อรั้นเกินไปหรือไม่ ท่านแม่ถึงได้ไม่ต้องการข้า ข้ารออย่างไร ท่านแม่ก็ไม่มีวันกลับมา ต่อไปข้าจะแก้ไขให้ดี หากท่านแม่ยังอยู่ และเห็นข้าเชื่อฟังไม่ดื้อรั้น นางต้องชื่นชอบข้าแน่นอน ผู้ใดได้ยินยังต้องเศร้า ผู้ใดได้สดับยังต้องร่ำไห้ หลัวเฉิงจางเห็นบุตรสาวกล่าวจนน่าสังเวชเช่นนี้ ก็บังเกิดความสงสาร นางเพิ่งจะอายุเท่าไหร่กัน เป็นเพียงเด็กน้อยคนหนึ่ง ไร้มารดาบังเกิดเกล้าดูแล เด็กที่ไร้มารดาล้วนน่าสงสาร คิดถึงตรงนี้ หลัวเฉิงจางก็หันไปเอ่ยกับหลัวอีเหลียน อีเหลียน เจ้าเป็นพี่สาว ต่อไปอย่าได้พูดความเท็จเหล่านั้นอีก แม้แต่ไร้เจตนาก็ไม่ได้ น้องสาวเจ้าไร้เมตตา ยามปกติเจ้าควรดูแลนางให้มากถึงจะถูกต้อง อย่างไรหลัวอีเหลียนก็เป็นแค่เด็กที่เพิ่งโต ยังควบคุมสีหน้าได้ไม่ดีนัก นางทำได้เพียงฝืนรับคำอย่างไม่เต็มใจ หลัวเฉิงจางยังปลอบประโลมเด็กน้อยอีกหลายประโยค ก่อนจะพาเฉียวอีเหนียงและคนอื่นๆกลับไป รอจนบุตรชายคนรองกลับไปแล้ว ฮูหยินผู้เฒ่าหลัวก็ยื่นผ้าเช็ดหน้าให้นางซับน้ำตา ครานี้เรียนรู้ที่จะฉลาดแล้ว ฮูหยินผู้เฒ่าหลัวยิ้มพลางกล่าว รู้ว่าจะต้องถอยเพื่อรุกแล้ว ฮูหยินผู้เฒ่าหลัวรู้เท่าทันความคิดของนาง ทว่ากลับไม่ถือโทษสักนิด ในใจอีหนิงรู้สึกอบอุ่นยิ่งนัก ฮูหยินผู้เฒ่ารู้แจ้งถึงชีวิตของมนุษย์ ในช่วงบั้นปลายของชีวิต ผู้เดียวที่เอ็นดูก็คือหลานสาวคนนี้ อีหนิงยิ้ม พลางจับแขนของฮูหยินผู้เฒ่าหลัว ท่านย่า ครั้งนี้เคราะห์ดีที่มีพี่ชายสาม ไม่เช่นนั้นข้าคงต้องป่วยอยู่ที่นั่น ไร้คนดูแล ฮูหยินผู้เฒ่าหลัวกล่าวด้วยสีหน้าเรียบตึง หากเขาไม่มา เสี่ยจือก็ต้องไปตามหาเจ้า อีหนิงจับจ้องมองฮูหยินผู้เฒ่าหลัวด้วยท่าทีน่าสงสาร ในที่สุดฮูหยินผู้เฒ่าหลัวก็หลุดเสียงหัวเราะออกมา นางโบกมือ ช่างเถิดช่างเถิด เจ้าคิดอยากทำเช่นไร ต่อไปพวกเราดีต่อพี่ชายสามสักนิดเถิดเจ้าค่ะ อีหนิงใคร่ครวญก่อนจะเอ่ยปาก ฮูหยินผู้เฒ่าหลัวดึงหลานสาวตัวน้อยมาไว้ในอ้อมกอด ถอนลมหายใจ แล้วแต่เจ้าเถิด ตามที่สีมามากล่าว หากนางอยากจะปกป้องอีหนิง ก็ควรดีต่อหลัวเซินหยวนให้มากขึ้น เช่นนั้นในภายหน้า หลัวเซินหยวนย่อมไม่มีทางไม่ใยดีอีหนิง วันรุ่งขึ้นอาจารย์หญิงกู้ไปเข้าสอน แต่นางกลับพบว่าศิษย์ของตนเปลี่ยนจากสี่คนเป็นสามคน และในค่ำคืนเดียวก็เปลี่ยนเป็นเหลือหนึ่งคน นางประหลาดใจนัก แม้หลัวอีหนิงจะไม่มา แต่เหตุใดหลัวอีเหลียนที่รักษากฎอยู่เป็นนิจก็ไม่มาปรากฏตัวด้วย นางกับหลัวอีซิวตาโตจับจ้องตาเล็ก หลัวอีซิวถึงได้กล่าว อีหนิงป่วยเจ้าค่ะ ส่วนหลัวอีเหลียนถูกลงโทษ จึงมาไม่ได้ทั้งคู่เจ้าค่ะ อาจารย์หญิงกู้ขมวดคิ้วมุ่น ขณะกำลังจะพูดบางอย่าง ประตูตรงหัวมุมก็ถูกเปิดออก สีมามาประคองฮูหยินผู้เฒ่าหลัวเข้ามา บุตรชายทั้งสองของฮูหยินผู้เฒ่าหลัวล้วนเป็นจิ้นซื่อ ตัวนางเองก็มีเมตตาเปี่ยมล้น ทุกปีจะบริจาคเงินหลายพันตำลึง ให้กับวัดในเมืองเป่าติ้ง เป็นที่เคารพนับถืออย่างมากในเมืองเป่าติ้ง อาจารย์หญิงกู้ไม่กล้ารั้งรอ รีบเดินเข้าไปต้อนรับฮูหยินผู้เฒ่าหลัว และเชิญนางนั่งลง ก่อนจะเอ่ยถามว่า เหตุใดฮูหยินผู้เฒ่าถึงมีเวลามาที่นี่ได้ หากมีเรื่องใดก็เรียกข้าสักคำ ข้าจะไปพบท่านเอง ฮูหยินผู้เฒ่าหลัวยิ้ม จิบชาคำหนึ่ง จากนั้นถึงเอ่ยเสียงเนิบช้า นี่จะถือว่าถูกต้องตามกฎระเบียบได้อย่างไร ที่ข้ามาก็เพื่อหลานสาวที่ไม่เอาไหนของข้า โฮหยินผู้เฒ่าหลัวมีหลานสาวตั้งมากมาย แล้วนางหมายถึงคนใดกันเล่า ไม่รอให้อาจารย์หญิงกู้เอ่ยถาม โฮหยินผู้เฒ่าหลัวก็พูดต่อ หลานสาวของข้าผู้นั้น เมื่อวานป่วยหนัก ข้าเกลี้ยกล่อมให้นางไม่ต้องมาเรียน แต่อย่างไรนางก็จะมาให้ได้ กล่าวว่าหากอาจารย์หญิงไม่เห็นนางมาเรียนก็จะตำหนินาง ปกติอีหนิงอารมณ์ร้าย ถ้าว่านางกลับอดกลั้นต่ออาจารย์หญิงยิ่งนัก นั่นเป็นเพราะข้าสอนให้นางเคารพอาจารย์ น้อมรับคำสั่งสอน ข้ากล่าวกับนางว่าอาจารย์หญิงเป็นผู้มีเหตุผลมากที่สุด หากลงโทษเจ้าก็ย่อมมีเหตุผล เจ้าฟังไปก็ถูกแล้ว ต่อมาอีหนิงจึงไม่ได้กล่าวคำพูดไม่พอใจท่านอีก รอยยิ้มอาจารย์หญิงกู้พลันนิ่งค้าง ฮูหยินผู้เฒ่าหลัวกล่าวต่อ เมื่อวานนางรู้สึกไม่สบาย จึงเรียกสาวใช้ให้ไปรินชาอยู่ด้านข้าง ได้ยินว่าไม่ว่าอย่างไรอาจารย์หญิงก็จะไล่สาวใช้ออกไปให้ได้ อีหนิงไม่พูดสิ่งใด เพียงให้สาวใช้ออกไป ถ้าว่าอาจารย์หญิงยังคงลงโทษ ให้นางคัดอักษรจนทำให้นางหมดสติ ถูกอุ้มมาส่งที่เรือนข้า ข้าเห็นแล้วปวดใจยิ่ง ปกติข้าสั่งสอนให้นางเคารพอาจารย์ น้อมรับคำสั่งสอน พูดว่าสิ่งที่อาจารย์กล่าวย่อมมีเหตุผล ถ้าว่าความจริงกลับทำให้หญิงชราเช่นข้าต้องอับจนคำพูด ข้ารู้สึกละอายใจที่เกลี้ยกล่อมนางด้วยคำเหล่านั้น เพียงรักษากฎระเบียบก็เรียกว่ามีเหตุผลแล้วหรือ เช่นนั้นข้าใคร่ถามอาจารย์หญิงว่าหากท่านเดินผ่านบ้านหลังหนึ่ง เห็นด้านในกำลังเกิดเพลิงลุกไหม้ ถ้าว่าไร้คนดับไฟ มีเด็กอยู่ด้านในใกล้ถูกไฟคลอกตาย ยามนี้ควรหรือไม่ควรรักษากฎระเบียบ ท่านจะปล่อยให้เด็กถูกไฟคลอกตาย หรือจะบุกเข้าไปช่วยชีวิตคน อาจารย์หญิงกู้นิ่งงันไปเล็กน้อย จากนั้นหน้าก็เริ่มเปลี่ยนเป็นแดงเรื่อ ย่อม ย่อมต้องช่วยคน อย่างไรก็คือชีวิตคน ฮูหยินผู้เฒ่าหลัวฟังถึงตรงนี้ น้ำเสียงก็พลันเฉียบขาดขึ้น เช่นนั้นอาจารย์หญิงอยากจะกล่าวว่าชีวิตของอีนิงไม่ใช่ชีวิตคนหรือ อาจารย์หญิงกู้เริ่มตื่นตระหนก ปกติฮูหยินผู้เฒ่าหลัวดูเป็นคนอ่อนโยน แต่เมื่อพูดถึงชีวิตคนกลับไม่ไว้หน้าแม้สักนิด แววตาเต็มไปด้วยอำนาจบารมี จับจ้องจนทำให้เหงื่อเย็นผุดพราย นางถูกทำให้เสียขวัญจนต้องรีบกล่าว ชีวิตคุณหนูเจ็ดย่อมคือชีวิตคน น้ำเสียงฮูหยินผู้เฒ่าหลัวนุ่มนวลขึ้นเล็กน้อย หลานสาวของข้าคนนี้สูญเสียมารดาตั้งแต่เด็ก ข้าแก่แล้วเกรงว่าจะปกป้องนางไม่ไหว ผู้อื่นก็คอยแต่หาโอกาสรังแกนาง ครั้งก่อนที่อาจารย์หญิงเห็นอีหนิงลงโทษสาวใช้ผู้นั้น เป็นเพราะสาวใช้ผู้นั้นกล่าววาจาไร้ความยำเกรงต่อนาง อีหนิงโกรธจึงสั่งลงโทษ หากอีหนิงไม่แข็งกร้าวเสียหน่อย ผู้อื่นก็คอยแต่จ้องจะรังแกนาง เหมือนกับอาจารย์หญิง แต่หากอาจารย์หญิงมีวิจารณญาณ ก็จะทราบว่าอีหนิงไม่เคยทำผิดพลาดใหญ่โต แม้นิสัยนางจะไม่ดีนัก ถ้าว่าเป็นคนจิตใจดี อาจารย์หญิงสามารถกล่าวออกมาได้หรือไม่ ว่ามีสิ่งใดที่อีหนิงปฏิบัติต่อท่านเลยเถิดไปบ้าง ยามปกติท่านเข้มงวดต่ออีหนิงเกินกว่าเหตุ ถ้าว่าอีหนิงก็ไม่เคยเอามาฟ้องข้า หญิงชราผู้นี้ อาจารย์หญิงกู้ถูกไต่ถามด้วยคำถามที่ไล่เรียงออกมาเป็นสาย นางจะตอบได้อย่างไรเล่า เพราะนางมีอคติต่อคุณหนูเจ็ดจริง ถึงได้เข้มงวดต่ออีกฝ่ายเช่นนี้ คาดไม่ถึงว่าเมื่อวานคุณหนูเจ็ดจะป่วยจริง ที่สำคัญคือชัดเจนว่าทุกสิ่งทุกเรื่องราวเหล่านี้เป็นนางที่ไม่รู้จักแยกแยะถูกผิด ทำให้เห็นชัดว่านางเป็นคนเย็นชาไร้ความรู้สึก อาจารย์หญิงกู้ไร้วาจาไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ย ฮูหยินผู้เฒ่ากล่าวได้ถูกต้อง ข้าน้อมรับคำสั่งสอน ฮูหยินผู้เฒ่าหลัวให้นางนั่งลง ทอดถอนใจเสียงหนึ่ง ท่านเข้าใจก็ดี ชีวิตเด็กคนนี้ไม่ง่ายได้ ข้ายังหวังให้ท่านช่วยดูแลนางในภายหน้า อาจารย์หญิงกู้ฟังคำพูดของฮูหยินผู้เฒ่าหลัว ก็ใคร่ครวญอยู่นาน ก่อนจะพยักหน้าเนิบช้า อันที่จริงอาการป่วยของอีหนิงไม่รุนแรงนัก เมื่อไข้ลดก็ดีขึ้นมาก นางอยากไปขอบคุณหลัวเซินยวน อย่างน้อยเขาก็ช่วยนางไว้ ทว่ายังไร้โอกาส แต่กลับเป็นหลัวเฉิงจาง ที่ให้สาวใช้ส่งเครื่องบำรุงร่างกายเข้ามา เพื่อแสดงถึงความห่วงใยที่มีต่อบุตรสาวคนเล็ก ทุกวันเขายังยืนกรานมาเยี่ยมนางด้วยตนเอง ยืนหยัดอยู่นานสี่ห้าวันทุกวันล้วนเอาเครื่องบำรุงร่างกายติดมือติดไม้มาด้วย หลังจากอีหนิงหายป่วย ก็สวมใส่เสื้อผ้าอย่างอบอุ่น นั่งอยู่ข้างโต๊ะ มองเสี่ยจือที่กำลังปักผ้าให้นาง นางมองออกไปนอกหน้าต่างเป็นครั้งคราว ยามคิมหันใกล้มาเยือนแล้ว ต้นไหถังด้านนอกกำลังออกดอกบานสะพรั่ง หลัวอีสิวมาหานาง เพื่อออกไปเล่นที่ลานกว้าง บอกว่าต้นไหถังที่ลานกว้างของจวนฝั่งประจิม กำลังออกดอกดุจหิมะสีชมพู ซ้อนทับกันเป็นชั้นๆ งดงามยิ่งนัก เสี่ยจือ ทรงจือ และเหล่าสาวใช้ ต่างหอมหิ้วพัดกลม เก้าอี้ รวมไปถึงสิ่งของต่างๆ ติดตามบรรพบุรุษน้อยทั้งสองไปชมบุปผา หลัวอีสิวเดินพลางกล่าวพี่หญิงสี่สิถึงจะน่าสงสาร ทั้งวันถูกท่านแม่กักตัวอยู่แต่ในเรือน ต้องเรียนการเย็บปักถักร้อย การดูแลเรือน ท่านแม่ยังไปหารือกับท่านย่า เพื่อจัดการเรื่องการมั่นหมายของนางให้เรียบร้อย คุณหนูหลัวอีสิวผู้นี้ ชื่นชอบการเอาเรื่องที่ผู้ใหญ่พูด มาเล่าสู่กันฟังยิ่งนัก ถือเป็นความลับที่เอามาซุบซิบเล่าให้อีหนิงฟังปีนี้หลัวอีวี่อายุสิบสามปีแล้ว สามารถพูดถึงเรื่องมั่นหมายได้แล้ว พี่หญิงสี่มั่นหมายแล้วหรือ อีหนิงเอ่ยถาม หลัวอีสิวโคลงศีรษะ ท่านแม่สนใจคุณชายรองแห่งตระกูลเฉิงมาก ตระกูลเฉิงที่เคยมีเก๋อเหล่าตระกูลนั้น ภูมิหลังของคุณชายรองเป็นตระกูลที่มีชื่อเสียง ท่านตาเป็นถึงอิงกัวกง ทั้งยังเป็นจีเหรินตั้งแต่เยาว์วัย ต่อไปก็จะขึ้นเป็นจิ้นซื่อ ท่านย่าเกรงว่าเขาจะดูถูกพี่หญิงสี่ของพวกเรา ดังนั้นจึงสนใจคุณชายของรองเจ้าเมืองตระกูลหลิวมากกว่า ท่านย่ากล่าวว่าเขาเป็นคนสุขุม พึ่งพาได้ ทั้งยังไม่มีพี่น้อง หากพี่หญิงสี่แต่งเข้าไป ก็เท่ากับไปเสพสุข ความเห็นของพวกนางทั้งสองคนไม่ตรงกัน ตัดสินใจไม่ได้ พี่หญิงสี่เอาแต่ร้องไห้อยู่ในห้องทั้งวัน น่ารำคาญยิ่งนัก หลัวอีซิวกรอกตา กระซิบเสียงเบา นางชอบคุณชายรองเฉิง เด็กน้อยทั้งสองเดินไปพูดคุยไปตลอดทาง กระทั่งเดินจนสุดทางป่าไหถังโดยไม่รู้ตัว อีหนิงเห็นด้านหน้ามีเรือนอยู่หลังหนึ่ง ในเรือนมีต้นผีผา ซึ่งกำลังออกผลดก กิ่งไม้แบกรับน้ำหนักจนโน้มออกนอกกำแพง เมื่อหลัวอีซิวเห็นก็ดีใจ อีหนิง ที่นี่มีต้นผีผาด้วย พวกเราไปเก็บกันสักหน่อยเถิด อีหนิงมองผลสีเหลืองมันวาว ซึ่งออกเต็มกิ่ง มองไปก็ช่างดึงดูดใจยิ่งนัก หากเก็บกลับไปก็สามารถทำผีผากวนได้ เหล่าสาวใช้เห็นว่ากิ่งไม้ไม่สูงมาก จึงไม่ได้ขัดขวางบรรพบุรุษน้อยทั้งสอง อีหนิงกับหลัวอีสิวเล่นกันอย่างสนุกสนาน เก็บไปเป็นจำนวนมาก คิดจะเอาไปฝากฮูหยินผู้เฒ่าหลัว จึงเก็บใส่ห่อผ้าเล็กๆจนเต็ม นางหยิบให้เสี่ยจือดู มีตั้งมากมาย กลับไปจะแบ่งให้พวกเจ้าได้ลิ้มรส แต่นางกลับเห็นเสี่ยจือมีสีหน้าแปลกพิกล เสี่ยจือกระซิบเสียงเบา คุณหนูเจ็ด ท่านหันกลับไปดูสิเจ้าคะ อีหนิงหอบผลผีผาเต็มแขน หมุนตัวกลับไปก็เห็นหลัวเซินยวน และบ่าวรับใช้ยืนอยู่ไม่ไกล กำลังมองมาที่พวกนาง อีหนิงชะงักเล็กน้อย เหตุใดหลัวเซินยวนจึงมาอยู่ตรงนี้ นางกำลังอยากขอบคุณเขา จึงหอบผลผีผาวิ่งเข้าไป คลี่ยิ้มกล่าวว่า พี่ชายสาม ข้ากำลังจะไปหาท่านพอดี มุมปากของหลัวเซินยวนกระตุกเล็กน้อย เหตุใดจึงมาหาข้า อีหนิงเอ่ย ท่านช่วยข้าไว้ อย่างไรข้าก็ต้องขอบคุณท่าน นางคล้ายคิดสิ่งใดขึ้นมาได้ จึงหยิบผลผีผาออกมาจากในห่อผ้า พี่ชายสาม ผลไม้เหล่านี้ข้ามอบให้ท่าน ถือเป็นการตอบแทนบุญคุณที่ท่านช่วยข้าไว้ หลัวเซินยวนนิ่งอยู่ชั่วครู่ ก่อนจะยื่นมือออกไปช้าๆ มือเล็กของอีหนิงพยายามหยิบผลผีผาออกมากำใหญ่ วางลงบนมือของหลัวเซินยวน เขากำผลผีผาเบาๆ ทว่าอีหนิงซึ่งมองเห็นรอยแผลเป็นนั้นชะงักนิ่งไป จากนั้นนางก็ได้ยินเสียงสงบนิ่งของเขาดังขึ้นเหนือศีรษะ หยิบของผู้อื่นมาแสดงความขอบคุณ น้องสาวเจ็ด เจ้าก้าวหน้าขึ้นแล้ว อีหนิงคล้ายไม่ค่อยเข้าใจ อันใดคือที่เรียกว่าหยิบของผู้อื่น เขาหมายความว่าอย่างไร ทว่าหลัวเซินยวนกลับไม่พูดสิ่งใดอีก เพียงรับผลไม้ของนางไว้ แล้วพาบ่าวรับใช้เดินเข้าไปในเรือนหลังนั้น จากนั้นประตูเรือนก็ปิดลง เสี่ยจือมองอีหนิงทำเรื่องโง่เขลา แต่ไม่อาจขัดขวาง กระทั่งร่างเจ้าของเรือนหายลับไป จึงรีบวิ่งเข้าไปหยุดอยู่ข้างกายอีหนิง คุณหนูเจ็ด เรือนหลังนั้นเป็นของคุณชายสาม ต้นผีผาต้นนั้นก็คงเป็นคุณชายสามที่ปลูกไว้ ไม่ง่ายเลยกว่าจะออกผล ท่านจะแอบเก็บก็ช่างเถิด แต่กลับมอบให้เขา บ่าวอยากเตือนแต่ท่านวิ่งเร็วยิ่งนัก หลังจากอีหนิงฟังจบก็นิ่งอยู่นาน ที่แท้เมื่อครู่ที่พี่ชายสามยืนมองพวกนางจากระยะไกล โดยไม่เอื้อนเอ่ยวาจา เป็นเพราะพวกนางกำลังขโมยผลไม้ของเขา เมื่อเห็นหลัวอีสิวที่กำลังยืนเก็บผลผีผาด้วยสีหน้ามีความสุข อีหนิงก็เดินเข้าไปดึงสายรัดเอวของนาง พลางเอ่ย พี่หญิงห้า พวกเราควรกลับได้แล้ว ดวงหน้ารูปไข่ของหลัวอีสิวแดงก่ำกำลังเล่นอย่างสนุกสนาน อีหนิง เจ้ารีบร้อนอันใด มองด้านบนสิ ยังมีผลใหญ่อีกเยอะแยะ ข้าจะเก็บลงมาให้หมด อีหนิงแค้นเคืองที่เหล็กไม่อาจเป็นเหล็กกล้า พี่หญิงห้า เมื่อครู่พวกเราถูกเจ้าของจับได้แล้ว ท่านรู้หรือไม่ สีหน้าของหลัวอีซิวเต็มไปด้วยความมึนงง อา อะไรคือถูกจับได้แล้ว ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ